อยากให้พี่ป๊อปช่วยแนะนำเกจเกี่ยวกับรถกลุ่ม Honda City Turbo หรือว่า Civic Turbo หน่อยค่ะ เพราะว่า ที เอส เก้า เนี่ยไม่รองรับในตัวของอุณหภูมิน้ำมันเกียร์แล้วก็หม้อน้ำ
สำหรับ Honda City Hatchback นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo หรือ City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นั่นเองนะครับ ก็เกจรุ่นพวกนี้นะครับ ที เอส หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นราคาหลักพันกว่าบาทนะครับ ก็จะไม่ไม่รองรับนะครับกับรถตัว Honda City Turbo นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกจที่รองรับเลยนะครับของทางเราก็จะมีนะครับเกจ Lufi นะครับ จะมี Lufi เอ็กซ์ เอส ตัวนี้นะครับ มี Lufi เอ็กซ์ เจ็ด แล้วมีอีกตัวหนึ่งคือ Lufi เอ็กซ์ เอฟ นะครับเป็นทรงกลมด้วยตัวรถ Honda ครับตัวการประมวลผลนะครับของตัวรถของกล่อง อี ซี ยู เนี่ยในบางจุดเนี่ยเกจพวกนี้มันมันไม่สามารถอ่านได้ ก็คือค่าหม้อน้ำติดเกจพวกนี้ไปค่าหม้อน้ำของ Honda City Turbo อาจจะไปค้างอยู่ที่ เก้าสิบสอง องศา ก็คือจะไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Honda City Turbo นะครับอยากให้จบนะครับผมแนะนำเป็นตัว Lufi นะครับตัวนี้นะครับจบแน่นอนนะครับก็คือสามารถอ่านค่าต่างๆของรถ Honda City Turbo ได้ครบนะครับความเร็ววัดรอบนะครับความร้อนหม้อน้ำมีทั้งขาเข้าและขาออกด้วยนะครับแล้วก็ดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังดูบูสต์เทอร์โบได้ด้วยและค่าอื่นๆอีกมากมายนะครับครบหมดจบในตัวเดียวนะครับสำหรับ Honda City Turbo นะครับแนะนำเป็นเกจ Lufi ครับเท่านั้นครับ